เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ 836 จากนั้นเขาเดินกลับมาที่รถคันเดิม พยุงหมาลั่นที่ขาหักลงมา หมาลั่นพยายามข่มความเจ็บที่ขา มุดออกมาจากรถ จากนั้นก็ขึ้นไปบนรถอีกครั้ง ท่ามกลางการพยุงของเย่เฉิน พอเห็นรถออกแล้ว เธอยังเปิดกระจกด่าใส่คนขับคันเดิมที่กำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ข้างทาง ไอ้เลว วันนี้แกต้องเกิดอุบัติเหตุตายแน่ พอคนขับได้ยินอย่างนั้นก็โกรธโพงด่าต่อ ป้าอัปลักษณ์อย่างแกต้องตายวันนี้แน่นอน มาลั่นโกรธทะลุประหลอด อยากด่าต่อ แต่รถวิ่งไปไกลแล้ว ได้แต่กระฟัดกระเฟียดทำอะไรไม่ได้ เย่เฉินที่เงียบตลอดทาง อดทนหายใจในใจไม่ได้ แม่ยายตนคนนี้ดูท่าจะลำบากที่สถานกักขังไม่พอ ไม่งั้นคงยังไม่มีไฟขนาดนี้ เขาอดคิดเห็นใจพ่อตาตัวเองเซี่ยวฉางควรขึ้นมาไม่ได้ ถ้าหมาลั่นรู้ว่า2 วันมานี้เขามัวแต่ยุ่งกับการเดทกับหานเหมยฉิง ไม่รู้จะทุบกะโหลกพ่อตาเขาหรือเปล่ารถแท็กซี่ขับมาถึงแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลชุมชนจิ้นหลิง เซี่ยวสู้หลันมารออยู่ที่นี่แล้ว พอเห็นหมาลั่นไม่เพียงขาหัก ยังสภาพอนาถหน้าบวมปูด ฟันหน้าโหว่ไปสองซี่ ก็อดตาแดงรีบเดินเข้ามาไม่ได้ ถามทั้งน้ำตาว่า แม่คะ ทำไมแม่บาดเจ็บหนักขนาดนี้ พอหมาลั่นเห็นลูกสาวตัวเองก็รู้สึกเศร้าขึ้นมาทันที ความลำบากต่างๆที่ได้รับมาใน2 วันนี้เก็บไม่อยู่อีกต่อไป เธอสวมกอดเซียวสู้หลันร้องโฮ ลูกสาวแม่ แม่ลำบากมากเลย ลูกไม่รู้เหรอ เกือบตายแล้วด้วยซ้ำ ลูกเกือบไม่ได้เจอหน้าแม่แล้วนะ พูดจบมาลั่นเก็บอารมณ์ไม่ไหวอีกต่อไป ร้องไห้โฮออกมาเสี่ยวสู้หลันเห็นแม่ได้รับความลำบากมากมายขนาดนั้นก็เสียใจมากเหมือนกัน เธอพยุงแม่ไปพางร้องไห้ถามว่า แม่คะ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น รีบบอกหนูมาเร็วๆ มาลั่นปาดน้ำตาออก รู้สึกอยากจะบอกทุกเรื่องที่เจอมาให้ลูกสาวตัวเองฟัง แค่คำพูดค้างอยู่ที่ริมฝีปาก ก็โดนเธอกำกืนลงไปในคออีกครั้งเธอรู้ว่าเธอจะพูดไม่ได้ ไม่งั้นอาจจะเสี่ยงกับอันตรายถึงชีวิต หรือไม่ก็เข้าคุกอีกครั้ง ดังนั้นได้แต่โกหกว่า อย่าพูดถึงมันเลย แม่โดนพวกขายของหลอกเอานะคนนั้นหลอกแม่ไปเข้าแก๊งต้มตุ๋นก็เอาแต่ตบตีแม่ไม่หยุด บีบให้แม่ซื้อสินค้าของพวกเขา แต่แม่มีเงินที่ไหนล่ะ พวกเขาเลยซ้อมแม่ไม่หยุด แถมไม่ให้กินข้าว ฟันหน้าแม่ก็โดน พวกเขาซ้อมจนหนักเลยแหละ เสี่ยวสู่หลันรีบถามต่อ แม่คะ งั้นแม่แจ้งความหรือยังให้ตำรวจไปจับพวกเขาไง มาลั่นพูดทั้งน้ำตาว่า ต่อมาแก๊งต้มตุ๋นนั่นก็โดนตำรวจจับทลายรังไปแล้ว แม่เองก็โดนตำรวจจับเข้าสถานกักขังไปด้วย สุดท้ายไม่คิดเลยว่าจะไปเจอคุณย่าลูกกับเสี่ยวไวไวที่นั่น พวกเธอสองคนรวมหัวกันรังแกแม่ในสถานกักขังนะ เสี่ยวสู่หลันถามอย่างตะลึง คุณย่ากับไวไวแม่ไปขังรวมกับพวกเธอได้ยังไงนะ มาลั่นร้องไห้สะอึกสะอื้นพางว่า แม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมแม่โชคร้ายขนาดนี้ ต้องไปเจอยายสารเลวสองคนนั้น พวกมันไม่ให้แม่นอน ไม่ให้แม่กินข้าว แถมยังสาดน้ำเย็นใส่แม่อีก หนูไม่รู้หรอกว่า2 วันนี้ แม่ใช้ชีวิตอย่างไงมา แย่กว่าอยู่ในนรกซะอีก เสี่ยวสู่หลันได้ยินอย่างนั้น ร้องไห้ออกมาด้วยความปวดใจ มาลั่นระบายอารมณ์สักพัก อารมณ์เริ่มนิ่งขึ้น ทันใดนั้นก็นึกถึงเสี่ยวฉางควรขึ้นมา ถามอย่างคาดคั้นว่า สู่หลัน บอกแม่มาตามจริงนะ พ่อลูกไปกินเลี้ยงกับใครกัน บทที่ 837 เสี่ยวสู่หลันรู้ดีแก่ใจ ถ้าแม่รู้ว่าพ่อไปกินเลี้ยงกับฮานเหมยฉิง และเพื่อนนักเรียนเก่าพวกนั้น ต้องโกรธทะลุประหลอดแน่ เวลานี้อารมณ์เธอยังไม่นิ่ง ไม่ว่ายังไงก็ไม่ควรไปสาดน้ำมันลงกองไฟอีก ดังนั้นเธอเลยพูดว่า น่าจะไปกินเลี้ยงกับเพื่อนนักเรียนเก่านะคะ หนูเองก็ไม่เข้าใจ อาจจะเป็นกลุ่มที่แล้วนะคะ มันผิดปกติ หมาลั่นพูดหน้าทะมึน เพื่อนนักเรียนเก่าของเขาน่ะแทบไม่ได้นัดกินเลี้ยงกันมานานมาก เป็นไปไม่ได้จะมานัดรวมตัวกันช่วงนี้ แถมไปอีกครั้งมันต้องมีอะไรแน่ๆ เสี่ยวสู่หลันได้แต่โกหกไปว่า หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หมาลั่นโกรธกัดฟันโกรธ เค้นเสียงเย็นว่า ตาแกบ้านี่ ฉันทุกข์ยากอยู่ข้างนอกมากขนาดนี้ เขายังมีใจไปกินเลี้ยงอีก ใจไม้ไส้ระกำจริงๆ แม่คะ แม่หายตัวไป2 วันนี้ พ่อเองก็ร้อนใจนะคะ วันนี้ก็เพราะขัดใจเพื่อนไม่ได้จริงๆเลยต้องออกไป ฉันไม่เชื่อ มาลั่นตะคอกดัง ตาแกนี่2 วันก่อนรำรำจะแยกกันอยู่กับฉันอยู่เลย พอทำไม่ได้ ฉันก็เข้าสถานกักขังแทน ไม่รู้เขาจะดีใจแค่ไหนกันเนี่ย เสี่ยวสู้หลันบอก แม่คะ แม่อย่าเพิ่งคาดเดาพ่อไปแบบนั้นสิคะ ระหว่างพูดเสี่ยวฉางควรขับรถเข้ามาที่โรงพยาบาลพอดี พอเห็นสภาพหน้าอนาถของหมาลั่น เสี่ยวฉางควรเองก็ตกตะลึงอ้าปากค้างไปเหมือนกัน ถึงเขาจะไม่ได้รักหมาลั่นแล้ว แต่ใช้ชีวิตภายใต้การกดขี่ของหมาลั่นมาหลายปี ทำให้เขายังกลัวหล่อนอยู่มาก เป็นเหตุผลว่าทำไมพอหมาลั่นโทรมา เขาก็รีบเล่นมาเลย พอหมาลั่นเห็นเสี่ยวฉางควร ก็โกรธเพิ่มขึ้นอีกหลายระดับ ไม่มีเหตุผลอื่น พอเสี่ยวฉางควรแต่งตัวดีมากเกินไป ชุดสูทเข้ารูป เน็กไทพิถีพิถัน ผมเรียบเป้ ไม่กระดิก แค่ดูก็รู้ว่าตั้งใจแต่งตัวอยู่นานมาก มาลั่นไม่ได้โง่ เธอนึกได้ทันทีว่า วันนี้เสี่ยวฉางควรตั้งใจแต่งตัวขนาดนี้ ไม่มีทางเป็นเพราะตัวเองแน่ แต่เพื่องานกินเลี้ยงนั่น มันทำให้เธอรู้สึกระแวงขึ้นมาทันที เธอเริ่มคาดเดาว่างานกินเลี้ยงวันนี้มีอะไรพิเศษที่สามารถทำให้เสี่ยวฉางควรลงทุนแต่งตัวขนาดนี้ ตั้งแต่งานแต่งกันมาจนตอนนี้ นอกจากวันแต่งงานแล้ว เธอไม่เคยเห็นเขาตั้งใจแต่งตัวแบบนี้มาก่อนเลย พอเสี่ยวฉางควรมาถึงก็ถามขึ้นเลย ไปไหนมา ทำไมสารรูปเป็นแบบนี้ล่ะ มาลั่นถลึงตาใส่เขาโพงถามว่า ตาแกบอกฉันมาตามตรงนะ แกไปกินเลี้ยงกับใคร เสี่ยวฉางควรสีหน้ามีพิรุธพูดอุบอิบตอบว่า ก็เพื่อนนักเรียนสมัยก่อนของผมไง คุณก็รู้นี่ มาลั่นคาดคั้นถามอีก หลายวันก่อนเพิ่งไปไม่ใช่หรือ ทำไมไปกินอีกแล้ว เสี่ยวฉางควรบอกคราวที่แล้วไปกัน20 กว่าคนเองไง วันนี้คนมามากหน่อยเหรอ มาลั่นขมวดคิ้ว เค้นถามว่า เสี่ยวฉางควร ฉันถามคุณนะ ฮานเมยฉิงมาหรือเปล่า เสี่ยวฉางควรลนลานทันที เขาไม่คิดเลยว่ามาลั่นจะถามถึงฮานเมยฉิงตรงๆเลย สัมผัสที่6ของผู้หญิง น่าจะแม่นไปหน่อยแล้วไหม แต่ว่าเขามั่นใจว่าตนไม่มีทางพูดเรื่องฮานเหมยฉิงกับหมาลั่นได้แน่ เลยโกหกไปว่า ไม่นี่ เธอไปตั้ง20 กว่าปีแล้วไม่เคยกลับมาเลย บทที่ 138 หมาลั่นถามเสียงเย็นว่า ไม่จริง ไม่จริง เสี่ยวฉางควรรีบบอกไอ้ยา ไม่มีจริงๆนะ ผมจะหลอกคุณทำไมล่ะ แถมตอนนี้คุณห่วงผิดเรื่องหรือเปล่า ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดคือรีบดูแผลคุณ คุณขาหักหรือ มาลั่นมัวแต่เค้นถามเสี่ยวฉางควร ถึงขนาดลืมว่าตนเองขาหัก พอโดนเสี่ยวฉางควรทัก เลยนึกถึงความเจ็บปวดที่ขาตนเองขึ้นมาได้ เธอรีบบอกเสี่ยวสู้หลันว่า ลูกแม่ รีบพาแม่ไปหาหมอเร็ว อย่าให้แม่ขาด้วนนะ พอจัดการขั้นฉุกเฉิน พบคุณหมอและถ่ายเอ็กซเรย์ตามที่คุณหมอขอร้อง เสี่ยวสู้หลันถามอย่างตื่นเต้นว่า คุณหมอคะ แม่หนูเป็นยังไงบ้าง มาลั่นกลัวตัวเองเป็นอะไรไป รีบถามเหมือนกัน ใช่ค่ะคุณหมอ ผลการตรวจเป็นยังไงบ้าง ฉันคงขาไม่ด้วนใช่ไหม คุณหมอเอ่ยปากบอกมาลั่น ดูจากแผ่นเอ็กซเรย์กระดูกข้างขวาของคุณหัก แผลค่อนข้างหนัก ถ้าดูแลรักษาดีๆไม่ด้วนหรอกครับ ผมแนะนำให้เข้าเผือกไว้ก่อน จากนั้นก็อยู่โรงพยาบาลสักครึ่งเดือน แบบนี้จะ safe กว่า พอหมาลั่นได้ยินว่าขาตัวเองไม่ด้วนแน่ ก็ถอนหายใจโล่ง แต่พอได้ยินข่าวต้องเข้าโรงพยาบาลก็ร้อนใจขึ้นมา ฮะ ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกเหรอ เข้าเผือกแล้วกลับไปพักรักษาที่บ้านไม่ได้หรือคะ พอคิดว่าถึงตอนนี้ตนไม่เคยได้เข้าไปอยู่ที่ทอมสันริเวียร่าเลย มาลั่นรู้สึกน้อยใจเอามากๆ ผ่านความทุกข์ยากลำบากใน2 วันนี้มา เธอแทบจะฝันด้วยซ้ำว่าได้กลับไปทอมสันริเวียร่านอนบนเตียงนุ่มๆ รับรู้ความรู้สึกของการอยู่ที่ทอมสันริเวียร่า คุณหมอส่ายหน้าบอก ครึ่งเดือนแรกของการเข้าเผือกสำคัญมากครับ มันเกี่ยวพันถึงการฟื้นฟูของคุณทั้งหมดเลย ถ้าคุณกลับบ้านเกิดอะไรขึ้นมา หรือจัดการได้ไม่ถูกต้อง อาจจะเกิดผลข้างเคียงขึ้นได้ พอได้ยินแบบนี้ มาลั่นสีหน้าเซ็งขึ้นมา แต่ว่าเสี่ยวช้างควรที่ยืนฟังอยู่ข้างๆดีใจมาก จู่ๆมาลั่นก็กลับมา สำหรับเขาแล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว แต่ถ้าให้หมาลั่นอยู่โรงพยาบาล ตัวเองยังสบายได้อีกหลายวัน ดังนั้นเขาเลยแกล้งพูดกับหมาลั่นว่า เมียจ๋า ฟังคุณหมอเขาเถอะ พักผ่อนให้สบายที่โรงพยาบาลเถอะ แบบนี้จะได้ไม่เกิดผลข้างเคียงอะไรไง มาลั่นขมวดคิ้วมองเสี่ยวฉางควร เค้นถาม ทำไม คุณไม่อยากให้ฉันกลับบ้านขนาดนี้เลย เสี่ยวฉางควรรีบโบกมือปฏิเสธ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น มาลั่นเค้นเสียง เหมือนคิดอะไรขึ้นมาได้ และรีบถามเย่เฉิน แกรู้จักหมอเทวดาสื่อเทียนฉีไม่ใช่หรือไง รีบโทรหาเขาเลย ให้เขามารักษาขาฉัน เย่เฉินได้ยินน้ำเสียงสั่งของแม่ยายแล้วขมวดคิ้วทันที ยายบ้าอย่างหมาลั่นนี่นะ ยังอยากจะให้สื่อเทียนฉีมารักษาให้หลอน เย่เฉินแอบยิ้มเย็น แต่ปากตอบเรียบๆว่า สื่อเทียนฉีตอนนี้ไม่อยู่จินหลิงครับ เขาไปเย็นจริง รักษาคนไข้พอดี พอได้ยินแบบนี้มาลั่นถามทันที งั้นฉันรอเขากลับมาก็ได้นี่ เย่เฉินบอก เธอไม่มีทางกลับมาในครึ่งเดือนนี้แน่นอนครับ หมอบอก วันนี้คุณต้องเข้าเผือกก่อนครับ มาลั่นรีบบอก ได้ค่ะ งั้นเอาฉันเข้าเผือกก่อนแล้ว ฉันกลับไปพักที่บ้านนะ เซี่ยวฉางควรเห็นหมาลั่นยืนการขนาดนี้ก็รู้เลยว่าคงไม่สามารถให้เธอพักโรงพยาบาลได้ละ อดคิดแผนในใจไม่ได้ ข่าวเรื่องหานเหมยฉิงกลับมาปิดเธอได้เพียงช่วงเดียว ไม่สามารถปิดบังได้ตลอดชาติ ถ้าเธอรู้ว่าหานเหมยฉิงกลับมาค่อยคุยเรื่องยากับเธอไม่มีทางยอมแน่ ในเมื่อเป็นแบบนี้ สู่คืนนี้กลับไปหาโอกาสคุยเรื่องยากับเธอ ทางที่ดีที่สุดคือ ยากับเธอให้เร็วที่สุด บทที่ 839 พอหมาลั่นเข้าเผือกที่โรงพยาบาลชุมชน ก็โดนเซี่ยวฉางควรพาตัวกลับไปรักษาที่บ้าน ระหว่างทางหมาลั่นบ่นสวดเซี่ยวฉางควรไม่หยุด ในเวลาเดียวกันก็เค้นถาม เธออยากรู้ให้แน่ใจว่างานเลี้ยงวันนี้ทำไมต้องแต่งตัวดีขนาดนี้ แต่ปากของเซี่ยวฉางควรปิดแน่นซะยิ่งกว่ากาวตราช้าง เขาอยากรอให้คืนนี้หาโอกาสดีๆคุยเรื่องยากับหมาลั่น ดังนั้นก่อนตอนนั้นเขาจะไม่ยอมให้หมาลั่นรู้เรื่องหานเหมยฉิงเด็ดขาด ส่วนในรถอีกคัน เย่เฉินขับพาเซี่ยวสู้หลันที่ตาแดงเรื่อ และขึ้นรถขับตามเซี่ยวฉางควรไปติดๆ เซี่ยวสู้หลันเห็นใจในชะตากรรมของแม่มาก ในฐานะลูกสาวเห็นแม่ลำบากและบาดเจ็บสาหัสขนาดนั้น ไม่ว่าใครก็รู้สึกไม่สบายใจทั้งนั้นแหละ นอกจากนี้แล้ว เรื่องที่เธอกังวลอีกเรื่องคือ ปัญหาความรักของพ่อกับแม่ เธอรู้ว่าพ่อชอบหานเหมยฉิง เทียบกับหานเหมยฉิงแล้ว แม่ตัวเองเทียบไม่ติดเลย ดังนั้นเธอเลยกังวลว่าพ่อจะปล่อยสถานะสมรสครั้งนี้ไปตามหาความสุขของตัวเอง เย่เฉินเห็นสีหน้าขมวดมนของเมียรักกำลังจะเอ่ยปากถามปอบเธอสักหน่อย ทันใดนั้นก็ได้รับสายจากเฉินจื้อข่ายซะก่อน เฉินจื้อข่ายถามเขาว่า คุณชาย คุณไปรับแม่ยายมาหรือยังครับ เพราะเมียอยู่ข้างๆ เขาไม่กล้าพูดออกมาชัดๆ เลยใช้คำตอบสั้นๆแทน เฉินจื้อข่ายบอก งั้นก็ดี พูดจบ เขาก็ต่ออีก จริงสิคุณชาย ผมได้ยินข่าวมาเรื่องหนึ่ง เย่เฉินถาม ข่าวอะไร เฉินจื้อข่ายบอก บ้านอูของชู่หาง เหมือนกำลังหาตัวศัตรูของคุณอยู่ พวกเขาถึงขนาดส่งคนไปเย่นจริง เพื่อตามหาตัวเสี่ยวอี้เฉียน ดูเหมือนจะส่งคนไปหาถึงภูเขาฉางใบเลยทีเดียว เจอตัวเหวยหยงเจิ้งกับเหวยฉางหมิงสองพ่อลูกนั่น แต่ก็โดนคนที่หงหาเตรียมไว้พบเข้า ดังนั้นพวกเขาเลยหนีไปก่อน เย่เฉินอดขมวดคิ้วขึ้นมาไม่ได้ จู่ๆบ้านอูก็ไปติดต่อเสี่ยวอี้เฉียน แถมยังพ่อลูกบ้านเวย มีความเป็นไปได้อย่างเดียว ก็คืออยากติดต่อศัตรูหลายๆคนของตนเองเพื่อมารับมือตน ตั้งแต่สองพ่อลูกอู่ตงไห่กับอู่ฉินโดนเหยียดหยามจนหนีกลับชู่หาง คนบ้านอู่ก็ไม่มีท่าทีอะไรเลย เดิมคิดว่าพวกเขาจะรู้สึกได้แล้วว่าตนไม่ใช่ใครที่พวกเขาจะหาเรื่องได้ แต่ไม่คิดว่าพวกเขากลับกำลังวางแผนลับๆอยู่ซะงั้น เย่เฉินถามว่า พวกเขายังติดต่อใครอีก เฉินจื้อข่ายบอก พวกคนอื่นที่เคยโดนสั่งสอนไปแล้ว บ้านอูก็ส่งคนไปติดต่อเหมือนกัน แต่พวกนั้นเป็นพวกระดับล่าง ดูท่าก็ทำอะไรไม่ได้มาก เหมือนกับพวกพ่อแม่ของพวกคนที่เคยรังแกเพื่อนนักเรียนของคุณ อย่างหวังเต้าเซินไง จากนั้นเฉินจื้อข่ายถาม คุณชายให้ผมกลับไปที่บ้านไปทักทายไหม และจัดการฆ่าล้างบางอูไปให้รู้แล้วรู้รอดเลย หรือก็ให้ที่บ้านไปเตือนบ้านอูซะหน่อย ให้พวกมันทำตัวดีๆหน่อย ไม่ต้อง เย่เฉินยิ้ม ฉันไม่อยากให้คนอื่นช่วย ตอนนี้เย่เฉินยังไม่ได้เตรียมใจกลับบ้าน เขารู้สึกด้วยซ้ำว่าไม่แน่อนาคตอาจจะไม่ต้องกลับไปบ้านเย่ก็ได้ เพราะตนก็ออกจากบ้านเย่มาหลายปีแล้ว พูดตามตรงถึงจะไม่ได้มีความแค้นใหญ่หลวงอะไร แต่เขากับคนบ้านเย่ก็เหมือนมีกำแพงบางๆกั้นอยู่ นั่นก็คืออุบัติเหตุการตายของพ่อแม่ปีนั้น ดังนั้นเขาเลยบอกเฉินจื้อข่ายว่า บางเรื่องต้องลองลงมือทำเองสิถึงจะสนุก คาดหวังให้คนอื่นมาช่วยเหลือ ไม่เพียงไม่ดี แถมยังหมดสนุกไปเยอะ เฉินจื่อข่ายรีบบอก แต่คุณชายบ้านอูน่ะเป็นระดับท็อปเลยนะ ในทั้งทั่วเจียงหนาน ถ้าพวกเขาคิดจะเป็นศัตรูกับคุณจริงๆ ผมว่าคุณคนเดียวอาจจะรับมือไม่ไหวนะ บทที่ 840 เย่เฉินยิ้มน้อยๆบอก เรื่องนี้นายสบายใจเลย ถึงฉันจะไม่มีความสามารถอะไรนัก แต่ก็ไม่ใช่ใครจะมาบังคับได้ตามใจชอบ เฉินจื้อข่ายถอนหายใจบอก คุณชาย ยังไงคุณต้องระมัดระวังตัวนะ อย่าละหลวมการป้องกันบ้านอู ตอนนี้บ้านอูออกเงินรางวัล300 ล้านเพื่อฆ่าหลิวกวางหลิวหมิงสองพ่อลูก ตอนนี้มีคนมากมายไล่ล่าฆ่าพวกเขาสองพ่อลูก พอพวกเขาเผยเห็นร่องรอยก็โดนตามล่าฆ่าไม่หยุด เย่เฉินถามอย่างแปลกใจ มีใครรู้ว่าสองพ่อลูกนั่นไปไหนไหม เฉินจื่อข่ายบอก ได้ยินมาว่านอกประเทศแล้ว แต่ไปประเทศไหนไม่มีใครรู้เลย เพราะตอนพวกเขาไปใช้พาสปอร์ตปลอม เย่เฉินพยักหน้าถึงปากไม่พูดอะไร แต่ในใจรู้ดี คนบ้านอู่ที่ไล่ตามฆ่าสองพ่อลูก ที่จริงเป็นเพราะคลิปเสียงนั้น บ้านอู่พยายามหาวิธีต่างๆนานาในการลบคลิปนั้น แต่ก็เพราะตอนนี้มันโดนถังซื่อไห่ซื้อไปแล้ว พวกเขาเลยทำอะไรไม่ได้ เพราะคลิปเสียงนั้น บ้านอู่หน้าแตกไม่รับเย็บ ลบก็ไม่ลบออก ดังนั้นทางเดียวที่จะกู้หน้ากลับมาคือ จัดการสองพ่อลูกหลิวกวางซะ ทำให้คนทั้งโลกรู้ว่าอย่าคิดรังแกคนบ้านอู่ เฉินจื่อข่ายพูดขึ้นมาว่า คุณชาย คนบ้านอู่ยอมจ่ายถึง300 ล้าน หรืออาจจะมากกว่านั้นเพื่อจัดการสองพ่อลูกหลิวกวาง ถ้ามาจัดการคุณ ผมเชื่อว่าพวกเขายอมจ่ายมากกว่านี้แน่ ดังนั้นคุณต้องระวังตัวด้วยนะ เย่เฉินรับคำก่อนเลเมียทีหนึ่ง เขาบอกเฉินจื่อข่ายว่า ตอนนี้ฉันกำลังกลับบ้าน มีอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ ครับ เย่เฉินวางสายไป เสี่ยวสู่หลันถามอย่างแปลกใจว่า คุณคุยกับใครน่ะ พูดเรื่องช่วยไม่ช่วยบังคับใจ มีใครจะรังแกคุณหรือคะ เปล่า เย่เฉินหัวเราะบอก แม่เราเพิ่งโดนแก๊งต้มตุ๋นหลอกมาไม่ใช่หรือไง ดังนั้นผมเลยถามเพื่อนว่าพอจะแก้แค้นให้แม่ได้ไหม เซี่ยวสู้หลันรีบห้าม ไม่ต้องเลย จากนั้นเธอก็พูดอีก พูดตามตรงนะ แม่ลำบากขนาดนั้น ถึงจะน่าสงสาร แต่ลูกสาวอย่างฉันก็ยุติธรรมพอ แม่หาเรื่องเองแหละ เธอก็เห็นแก่เงินมากเกินไป ไม่เพียงโลภมาก แถมยังคิดจะหาทางลัดโดยไม่ออกแรงอีก วันนี้ต่อให้ไม่หลงกลอันนี้ก็ต้องไปหลงกลอย่างอื่นพรุ่งนี้แหละ เย่เฉินพยักหน้าเห็นด้วยขั้นสุด เขาไม่คิดเลยว่า ถึงเซี่ยวสู้หลันจะกตัญญูตะพึดตะพือต่อหมาลั่นไปหน่อย แต่อย่างน้อยก็รู้ว่าหมาลั่นเป็นคนอย่างไง เดิมทีบอกจะแก้แค้นให้หมาลั่นเป็นแค่ข้ออ้างเพียงเท่านั้น พอเห็นเซี่ยวสู้หลันพูดแบบนี้ เขาก็ไม่คิดจะคุยเรื่องนี้ต่อแล้ว ในตอนนี้ใจเย่เฉินลอยไปไกลถึงบ้านอู่ที่ชู่หาง ในเมื่อสองพ่อลูกอู่ยังจำเรื่องเก่าได้ไม่ลืม งั้นอีกในไม่ช้า พวกเขาต้องมาแก้แค้นตนแน่ แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ สองพ่อลูกบ้านอู่ปกติชอบกางว่าข้าเจ๋งนี่นา เรื่องแก้แค้นตนนี่ทำไมถึงหาคนช่วยล่ะ ความสัมพันธ์ของพวกเขากับเสี่ยวอี้เฉียน รวมทั้งพวกคนที่เคยคิดร้ายต่อเขามาก่อน ก็น่าจะเป็นอยากหาศัตรูหลายคนมารวมกันต่อกรกับตนมากกว่า สำหรับเย่เฉินแล้วเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนัก เพราะระหว่างที่ศัตรูกำลังฮึกเหิม มันจะโดนจัดการง่าย แต่ถ้าศัตรูไม่ฮึกเหิมอีก พวกเขาก็จะเจ้าเล่ห์มากขึ้น และรับมือยากขึ้นด้วย คนบ้านอูเดิมทีก็มีพลังแกร่งมากอยู่แล้ว ตอนนี้ยังติดต่อคนอื่นมารวมตัวกันมาต่อกรกับตน แสดงว่าตอนนี้พวกเขามีการพัฒนาอย่างมาก เพียงพอให้เขาให้ความสำคัญแล้วล่ะ
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ